สวัสดีครับ ยามบ่ายๆ เรามาอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าสองนะครับ แถว หลัง เทศบาล แม่กาโทกวากนะครับ บ่ายร้อนนะครับ เห็นเสาเป็นแถวเป็นแนว อาร์ บี หนึ่งห้าสอง แม่กาไล่เสา เก้าสิบสอง ต้นนะครับ เราอยู่เบอร์ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบแปด ถึงเบอร์ ห้าสิบสอง วางไปหมดแล้วนะครับ วางคานมาแล้วนะครับ ยาวไปโน่นนะครับ หัวโค้งพอดีนะครับ หัวโค้งพอดี นี่คือ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง นะครับ วางคานแต่เบอร์ยี่สิบแปดไปถึงเบอร์ห้าสิบสอง แล้วก็เบอร์ห้าสิบสามถึงเบอร์หกสิบห้า ที่ตก ช่วงอยู่ นะครับ นอกจากเบอร์หกสิบหกไปถึงเบอร์เก้าสิบสองก็วางแล้วก็ไล่ เทพื้นกันมาแล้วนะครับ แถวนี้ก็ เริ่มเทพื้นแล้วนะครับ ที่มีการตกขึ้นไปนั่นก็คือขึ้นไปเทพื้นนะครับเพื่อนๆ นี่ครับขึ้นไปเทพื้น อาร์ บี หนึ่งห้าสอง เสาเก้าสิบสองต้น เสร็จหมดแล้วนะครับ เก้าสิบสอง ต้น ก็เหลือแต่หัวหัวเสาแล้วก็ หัวปิ้นนะครับ ก็เหลืออีกไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ขึ้นเป็นต้นเสาหมดแล้วนะครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ดนะครับ เราอยู่กันที่เบอร์ยี่สิบเจ็ด เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไป เจอกันที่ หนึ่งสามห้า อำเภองาวลำปางนะครับเสร็จแล้ว
สองเก้าเก้า
ไปต่อที่ ลำปางนะครับ
หน้าต่างขึ้นน้ำไหม ห้าจุดสามสองศูนย์
อาร์ บี หนึ่งห้าสองนะครับ สองงานนะครับ เบอร์ห้าสิบหก
สี่หนึ่งเก้าสองศูนย์หนึ่ง
ห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบหกหนึ่งหกสอง หกสามหกสี่ หกห้าสิบสามต้นนะครับ ช่วง ขาดช่วง นะครับ ช่วงนั้นก็เบอร์หก หกสิบ หกสิบเท่าไหร่ หกสิบ หกสิบหกถึงเบอร์เก้าสิบสองนะครับ สองงานนะครับวันนี้มีสองงาน ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่ สิบสองสิบสามต้นนะครับที่ ที่ทิ้งช่วงกันนะครับหมายถึงตกช่วง ห้าสามห้าสี่ ห้าหกหกเจ็ด เก้าหกสิบหกหนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้านะครับ ตั้งแต่เบอร์ ห้าสิบสามถึงเบอร์หกสิบห้า ก็ เหลืออีกสองหัวนะครับหก หกห้าหกหก หัวเสานะครับเทหัวเสา แล้วก็หมดละนะครับ นี่ก็ ปิ่นก็เสร็จหมดละ ก็รอแขวนนะเดอร์นะครับ หัวปิ่นเสร็จละ ก็ทำเป็นช่วงๆนะครับช่วงหน้าน้ำช่วงนี้ไม่ได้เข้ามา เก็บ ครับ ไม่มีหมอกแล้วก็เห็น ทิวทัศน์สวยๆ ครับแถวเป็นแนว นะครับเราอยู่กัน บัสห้าสิบหกนะครับ นี่จะไป หนึ่งสามห้านะครับ ไปต่อเมื่อวานเนี่ย นะครับไปต่อเมื่อวานเนี่ย อา บี หนึ่งสามห้าบ้านล้องอำเภองาวลำปางนะครับ ตอนนี้เราอยู่ อา บี หนึ่งห้าสองนะครับมีสองงานนะครับบ่ายๆ นะครับก็ อัปเดตนะครับให้เพื่อนๆได้ชมกัน อา บี หนึ่งห้าสองเสาเก้าสิบสองต้นนะครับ ขาดช่วงแต่เบอร์ห้าสิบสามถึงเบอร์หกสิบห้า นะครับ เสร็จแล้วครับไปไปเจอกันที่อำเภองาว สวัสดีครับ รถไฟไทย ให้สายนะครับอยู่ที่ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง ทิ้งช่วงไว้ สิบต้นแปดต้นนะครับแปดต้น แปดห้า ห้าสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หกเจ็ดต้น ทีมงานนะครับเช็คเบอร์ ห้าสิบหก มีป่าคอนซัลรถไฟคอนซัลเจวี แล้วก็ผู้รับเหมานะครับ เบอร์ห้าสิบหก ห้าสิบหก ที่น้องๆขึ้นไปนะครับ เลยเราอยู่กันที่ ในการไล่นะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง ตกช่วงอยู่นะครับตกช่วงอยู่ประมาณทั้งสิบสามต้น อาร์ บี หนึ่งห้าสองเสาเก้าสิบสองต้น ก็วางคาน มาตั้งแต่เบอร์เก้าสิบสอง ถึงเบอร์หกสิบ หกสิบห้า ก็ไล่เทพื้นกันมาแล้วครับ หกสิบห้า คงจะเป็นปีหน้าแหละครับที่จะแขวนคานกัน คนงานก็เริ่มทยอยกลับบ้านแล้วครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง ครับ แต่เบอร์ห้า ห้าสองไปถึงเบอร์ยี่สิบแปดแขวน คานไปถึงนู้นละ แถว วัดดงพระเจ้านะครับ แม่กาแม่กาหลวง ทีมงาน คุณภาพนะครับที่ การรถไฟ ให้มาควบคุมการ ทำงาน ป๋ามี ช่าง กำมลหลายหลายด้านนะครับ หกสิบ เบอร์สิบหกเบอร์หกสิบหกถึงเบอร์ เก้าสิบสอง ตกช่วงเบอร์ สิบห้าถึงเบอร์ ห้าสิบสาม พาเลาะเดิน เก็บข้อมูลครับ คำนวณเปอร์เซ็นต์ ความคืบหน้านะครับ อาร์ บี หนึ่งห้าสอง นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณนี้แหละ นะครับ เหลืออีกสิบ ต้น ที่มันตกตก ของช้าง คือค้างอยู่ เบอร์ห้าสิบสามห้าสิบสี่ห้าสิบห้าหก เจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบ สอง สาม สี่ สาม อาจจะประมาณสักสิบเอ็ดต้น เจ็ด แปด เก้า สิบ หก สี่ หก ห้า สาม สิบสามต้น ช่วงของช่วง อันนี้เป็นของ ของน้ำนะครับ หน้าฝนช่วงพายุก็เข้ากันไม่ได้ เราอยู่กันเบอร์ห้าหก ห้าหก ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก แปด เก้า สี่สิบสามต้นครับที่ยังไม่ได้วางคาน อีกช่วงอยู่ สิบสามต้น ยาวไปหน่อยนะครับ สามต้น จากเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด หนึ่งถึงยี่สิบเจ็ด แล้วก็เบอร์สาม เบอร์ห้าสิบสามถึงเบอร์ หกสิบห้า ครับ ที่ยังไม่ได้วางคาน นะครับ ตามนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นทิ้งช่วงเป็นช่วงที่ ต้องมาทำเสริม ก็ได้เก็บภาพไว้ อาร์ บี หนึ่ง ห้าสอง เสาเก้าสิบสองต้น ช่วงเบอร์ห้าสามถึงเบอร์หกสิบห้า ยังไม่ได้วางคาน ห้าสองไปถึงเบอร์ยี่สิบแปดวางคานละ ยังไม่ได้วางคานเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ ยี่สิบเจ็ดนะครับก็ประมาณนี้ อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม ไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังใจ สำหรับแอดมินนะครับ ความคืบหน้า เราก็จะอัปเดตกันทุกวันจน ใกล้สิ้นปีครับ สวัสดีครับ